เอาล่ะครับคุณผู้ชมกลับมากันอีกครั้งนึงครับสำหรับ My Little Universe นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ผมได้อัพขวานกับ อะไรนะ pickaxe จนถึงเลเวลขั้นสูงสุดแล้วนะครับแต่ว่ามันยังถึงหาเพชรไม่เจออยู่นะครับ แล้วก็ดาบด้วยนะครับตอนนี้แล้วก็หาแร่นี้ไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินออก สำรวจกันดีกว่านะครับเหมือนกับโจรสลัดนี่ก็น่าตีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ my gosh เดี๋ยวผมจะต้อง เอาเรือของคุณลุงนะครับออกไปสำรวจโลกกันสักหน่อยแล้วกันนะ ผมหาทรัพยากรไปเยอะมากนะครับให้เพื่อนๆดูนี่ครับ ไม้ 3,600 นะครับหิน 1,100 นะ แร่แดงโอ้โหนี่ไม้แผ่นครับเป็นไง โคตรเยอะ ออกสำรวจกันดีกว่าไหนลุงอยู่ไหนเนี่ย ลุงขอซื้อเรือหน่อยครับในราคา250 บาท อุ้ยแถมปูซื้อเรือแถมปูด้วย โอเคผมมีเกาะตรงนี้นะครับที่ผมเล่นนอกรอบมาแล้วก็ผมไปเปิดเกาะมานะครับ มันจะเป็นเกาะที่มี เจ้าโจรเฝ้าอยู่นะครับนี่ แล้วก็ผมคิดว่าในเกาะนี้นะครับมันจะทำให้เราได้ ดาบนะได้ดาบที่มันปักอยู่บนดวงไม่ใช่ดวงอะไรนะดาวใช่ไหมดาวตกนะครับ เดี๋ยวผมเอามาซ่อมสะพานก่อนใช้200เลยนะ เยอะมากครับเนี่ยเห็นปะ มันถึงแน่ๆครับ ไงก็ถึงนะ โอ้โห ใช้ของเยอะมาก ไม่พอว่ะเนี่ยครับมันต้องใช้แร่เหลืองอีก เยอะเลยนะแร่เหลืองครับ เดี๋ยวแร่เหลืองก่อน เฮ้ยไอหมอนั่น มันฟันธงเรือตัวเองอะเนี่ย ใช่หมอรักแต่ฟันธงได้ เฮ้ยเฮ้ยโอเค มาเดี๋ยวไปหาแร่เหลืองก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เอาละผมว่าแร่เหลืองน่าจะพอแล้วนะครับผม ไหนดูสิ ฉันจะได้ดาบสุดยอดหรือยังอะเนี่ยฮะ โอ้ my god ได้มาตั้งนาน เฮ้ยทันหน่อยเหอะเพื่อน ไม่ทันว่ะ ได้ตังค์ ผมต้องรอเก็บครับทางนั้นนะต้องรอบนมาอีกรอบนะ มาแล้วทุกคนมาแล้ว ผมต้องเดินขึ้นไปปะเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหเดินขึ้นไปได้ครับ แล้วเก็บมาได้เรียบร้อยครับโอ้โหดาบเลเวล9โอ้ my god ผมได้ดาบเลเวล9มาครับทุกคน โคตรเทพเลยอะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลุยเกาะ ภูเขาไฟต่อนะครับ ผมต้องหาลงแถวนี้ไหม เฮ้ยลง โอเค ผมจะมาซื้อไอ้นี่ครับเรือจากลุงนะ ลุงเอาเรือมา ผมจะไปปล้นโจรสลัดละ มานี่โจรสลัด <laughs> เจอดาบเลเวล9ของฉันเป็นไงล่ะฮะ พวกแกมันกากเดนที่สุดเอาละ ต่อไปผมก็ต้องมาจอดตรงบริเวณนี้ครับเพื่อเปิดเกาะนะ มาโหดาบเลเวล9เลยนะครับทุกคน โคตรเทพ อะไรมันจะเทพปานนี้โอ้โหเอาว่า ยังโหด นี่เกาะสุดท้ายเอ๊ะผมก็ต้องขุดหินแล้วบ้างผมมีหินตั้งเยอะแยะนะครับ 1,600นะผมว่าน่าจะพอนะ โอ้โหไม้อีกตั้งเยอะแยะนะครับเฮ้ยนี่เพชรหรือเปล่า ใช่เลยครับ เราได้แล้วดาบเพชรไม่ต้องไปหาเหมือนใน Minecraft เลย สุดยอดมาก เปิดไปให้หมดครับตรงนี้ โหเคลียร์เหมืองเพชรครับโอ้โหได้เพชรมาอีก60ก้อนเพราะว่าก็70แล้วเนี่ยตอนนี้ เพชรนะครับ ฟาร์ม เดี๋ยวค่อยฟาร์มแล้วเปิดเกาะให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าดาบเหล็กแล้วคงไม่ต้องใช้แล้วนะ เราใช้ pickaxe อย่างเดียวพอนะครับ เพราะดาบเราตอนนี้นี่มันขั้น9เลยนะครับ ขั้นสูงสุด เปิดไปเลยครับตอนนี้ หินกับไม้นี่เราใช้แบบ เหลือๆโอ้เดี๋ยวมันต้องใช้เพชรในการเปิด พื้นที่ด้วยนะครับ เหมือนตอนนี้เป็นพื้นที่ ของลาวานะ ต้องวางเพชรหน่อยฮะ ชิง โอ้โหใช้ไม้กับเพชรเยอะมากครับ แล้วไอ้พวกนี้โหดนะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ย โอ้ย ตายซะ เปิดมา ใจเย็นเพื่อน โอ้โห อ้าวโจรสลัดมันกลับมาอีกแล้วครับทุกคน โอ้โหเพชรเยอะนะครับเนี่ย นี่ผมฟาร์มของมาก่อนนะ ถ้าไม่ฟาร์มของมาก่อนหน้านี้นี่คือแย่แน่ครับ โอ้โหนี่ ทั้งหินทั้งไม้นะ ใช้จำนวนเยอะมากครับ การเปิดเกาะนี้ ผมอยากได้เหมืองเพชรใหญ่ๆจังเลย มันจะมีให้เราไหมนะ เป็นแต่ไม้เฉยๆ เปิดมา โอ้ my god ไม่ได้ครับ อ่ะใส่ไปครับ นี่หินนี่หมดไป300แล้วนะครับ โอ้โห นี่ไปอีก250ปะโถ เอ้า ทำไม250แล้วมันไม่เปิดทางให้เราอ่ะ โอ้ my god โอ้โอ้เพชรหมดเพชรหมด ขุดเพชรก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นเดี๋ยวเพื่อน แต่พวกนี้โหดนะครับใจเย็น ปาบลงไป ปาบลงไปขาดเพชรอีกแล้วอ่ะโอ้เพชรไม่พอว่ะ โหฟาร์มเพชรก่อนครับถ้างั้น เฮ้ยตรงนี้มีทางเชื่อมต่ออยู่เนี่ย เปิดทางมาก่อน ชึ้ง โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ก่อนนี้มันเปิดทางได้ใหญ่มากเลยครับ ผมใช้เพชรเยอะมากเลยนะ ขุดเพชรกัน ใจเย็นเพื่อน นี่นะ โหเพชรมาเปิดทางซะหมดเลย ไอ้ผมไปเปิดทางข้างบนก่อนเปิดทางข้างล่างให้หมดก่อนแล้วกันนะ เหมือนข้างบนจะเป็นทางไปต่อนะขอเปิดข้างล่างก่อนแล้วกันนะ เผื่อเจอแบบกองเพชรโอ้โหได้กองหิน เอามาทำอย่างเนี่ยอยากได้กองเพชรมากกว่าเพื่อน ขาดเพชรก้อนหนึ่ง นี่แน่นี่แน่เอาเพชรมาก้อนหนึ่งซิ โอเคเปิดนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง โบะยังอีก โอ้โห อะไรกันเนี่ย หาก่อนครับ หาเพชรเพิ่ม ถ้าเราเลเวลน้อยๆนะครับเราโดนฟันทีสองทีตายแล้วไอ้ตัวนี้มันโหดมากนะครับ นี่เราไปเก็บดาบมาเหมือนเลือดเราจะเพิ่มหรือเปล่า โอ้โหมันยังมีอีกอะทุกคนดูดิ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ดีแล้วผมฟาร์มอุปกรณ์มาก่อนนะ แต่เพชรนี่ต้องหาเพิ่มครับจริงๆนะ ไม่ไหวเลยว่ะ ไหนดูสิ เปิดมา ชิงโอ้เป็นกล่องสมบัติ ได้75 บาทแต่เสียอะไรไปเยอะแยะครับไม่คุ้มเลยนะ อึ๊บอึ๊บใจเย็นเพื่อนขอขุดเพชรแป๊บ อ่ะ30ผมว่าน่าจะได้อยู่มั้ง30เมื่อกี้70ยังไม่พอ 30จะไปพอแล้วนะ โอ้ยมันมีทางต่อไปครับ แต่ตรงนี้ทำไมมันไม่เปิดให้ผมอ่ะ ผมใส่ครบแล้วนะ เฮ้ย เพื่อน โอ้นี้กองเพชรใหญ่ เพชรใหญ่ครับผม ขุดเลย ไหนดูซิว่า สุดทางมันจะเป็นอะไรเจอบอสหรือเปล่า ทำไมมันไม่เปิดทางโอ้โหใช้เพชร50เนาะผมก็นึกว่าใช้เพชร5โอ้ my god ผมต้องฟาร์มเพชรก่อนครับทุกคนถ้างั้น เฮ้ยพอแล้วว่ะ อันนี้ก็ตีทิ้งไป โอเคได้มา75 บาท เพชร50ครบถ้วนแล้วนะครับผม อ่ะไปเปิด ไหนดูซิว่ามันคืออะไร น่าสนใจหรือเปล่า โอ้เป็นจุดวาร์ปครับ น่าจะเป็นบอสแล้วหรือเปล่าครับผมไป บอสผมก็ไม่กลัวแล้วผมได้ดาบ end game มาแล้ว ดาบเวล9เลยนะครับ เฮ้ยนี่ไงแร่เขียว นี่ครับที่เราต้องการเอาไปทำอะไรเอาไปทำดาบ แต่ดาบเราก็เวล9แล้วนี่ <laughs> เราจะทำอีกทำไมครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้แหละครับผมจัดการบอสแล้วผมไปจัดการลาดบอสแล้วครับรีบจบเกมนี้ เฮ้ยวันนี้จบเร็วนะเนี่ยสุดยอดเลยนะ จบแล้วจะได้ไปเล่น mod เซนโงคุกันนะครับสำหรับ Mount and Blade นะ โอ้โหฟาร์มไว้ก่อนแล้วกันนะ ไม่ได้ใช้ได้ใช้ก็ไม่รู้นะครับฟาร์มไว้ก่อน มา ไอ้เจ้าพวกโจรสลัดทั้งหลาย นี่นะ เดี๋ยวเราจะเจอบอสตัวอะไรนะครับตื่นเต้นเลยเนี่ย ไป ฟาร์มเสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องฟาร์มเยอะนะครับเราคงไม่ได้ใช้แล้วแหละ นี่น่าจะเป็น last boss แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีเกาะอื่นแล้วนะ มีเกาะสุดท้ายแล้วครับ แตกซะ เอซี่เอ้ยโหเอาว่ะ ลาน boss fight ว่ะทุกคน ฉันเจอกับตัวอะไรให้ดูสิ โอ้ยพี่ปลาหมึกยักษ์ โอ้โหหนวดขาดไปดิครับผม easy to kill ครับ มาดิ ตัดหนวด <laughs> ตัดหนวดครับเดินตัดหนวดเลยครับพี่ครับโกนหนวดไปครับผมโกนหนวดให้ มา โกนหนวด <laughs> เอ้า แค่นี้บอก อะไรวะเนี่ย อ๋อมันยังมีประตูอีกอันนึงนี่หว่าที่อยู่บ้านเราจำได้ปะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอฟาร์มไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ ฟาร์มไอ้แร่สีเขียวนี้นะเพื่อไปทำ pickaxe นะครับ เย้ได้มา512ก้อนนะครับผมก็ไปรู้ว่า ถ้าไปเปิดประตูนั้นเสร็จแล้วมันจะเป็น end game เลยหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะต้องสู้กับ last boss ไม่รู้นะ เพราะผมรู้สึกว่าไอ้ปลาหมึก last boss นี่มันดูอ่อนจังเลยวะ ปลาหมึกมันดูกากไปครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะทำการ กลับบ้านนะครับ แล้วเรือเราอยู่ไหนอ๋อเรืออยู่นี่ครับ โอเคครับเราจอดเรือไว้ตรงนี้ อะไรวะเพื่อนห้าวเหรอ ไปกลับบ้าน เพื่อไปเปิดนี่ไม่ใช่บ้านเรานี่หว่ามันอีก ที่หนึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ครับ ต้องตรงไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะ นี่เกาะนี้ครับผม เกาะนี้ใช่เลย โอเค จอด ไหนดูซิว่าเราเปิดประตูแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ชิง ต้องเอาเพชร150อัน Oh my god เพชรครับ150อัน Oh my god งั้นเดี๋ยวผมทำการครับ pickaxe ที่เป็นแร่ใหม่ก่อนแล้วกันนะครับน่าจะครับอุ๊ย ต้องใช้เพชรอยู่ดีว่ะ โอ้ my god ตายละต้องไปขุดเพชรมาครับทุกคน รอก่อนละกันขอไปฟาร์มเพชรก่อน โอเคผมว่า350ก็น่าจะพอแล้วนะครับผมสำหรับการอัปเกรดต่างๆนะ โอเค กลับดีกว่าครับทุกคน อ่ะ อุปสรรคเยอะเหลือเกินที่นี่ ไปโว้ย เกาะไหนวะเนี่ยเกาะฝั่งนู้นนะครับบ้านเราอยู่นี่ โอเคเดี๋ยวไปจอดใกล้ๆ เฮ้ยเรือโจรสลัดมาโอ้ my god อย่าเด้ออย่าเด้อ โอเคไหนลองสิ ใส่เพชรเข้าไปครับ150ใส่แร่หน่อยว่าแล้วมันต้องใช้แน่ครับ ฟิง เปิดประตูแล้วอย่าเพิ่งดึงเข้าไปฉันขออัปเกรดขวานกับ pickaxe ก่อน เชิร์ฟเรียบร้อย pickaxe โอ้ my god นี่อัพได้ปะเนี่ยโอ้โห ได้ของโคตรเยอะครับ ตอนนี้ pickaxe เราเลเวล6นะ อันนี้ ขวานอัพได้ครับ ขวานเพชร โอ้ ไหนดูสิ ผมตัดไม้ได้เทียวอะไร ก็โอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะ6ทีละ6เลยนะครับมา อ่ะไหนลองซิว่าประตูสุดท้ายที่เราเปิดมานั้น จะไปเจอกับตัวอะไรครับผมไป Travel อ้าวจบเลย <laughs> จบแล้วนะครับสำหรับ demo เกมนี้นะโอ้โห My Little Universe นะครับก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมอ่ะ ก็สนุกดีนะครับถือว่าเป็นเกมเขาบอกว่าจะ co-op ได้ด้วยนะครับเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ แต่ก็น่าจะมีชุดเกราะนะครับดูจากอันนี้แล้วนะ น่าจะมีชุดเกราะชุดการแต่งตัวอะไรพวกนี้นะครับผม สามารถจอย Discord ได้นะแล้วก็ติดตาม การเล่นของเขาได้ด้วยนะครับผมโอ้โหดูดิ มี skin เห็นป่ะครับต่างๆนานานะมี Enemy โอเคอะก็เป็นเกมที่สนุกดีนะครับ เล่นเพลินๆฟาร์มเพลินๆนะ ใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นดูนะครับ แล้วก็ wishlist เกมนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมอะ เดี๋ยวเจอกันในเกมหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะ ที่แวะมารับชมกันจนจบนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ